ทำไมเขาคบกับเราแล้วในวันนี้คบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ทำไมเขาถึงยังดูเหมือนอะไรอาวรณ์ยังติดต่อไปหาคนเก่ายังพูดคุยกับแฟนเก่าอยู่เพราะอะไรสาเหตุหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะคะเกิดจากการที่มีสารเคมีตัวหนึ่งในระหว่างตอนที่เขาคบหากันอยู่แล้วคนเก่าของเขาสามารถกระตุ้นสารสิ่งนี้ได้ซึ่งเป็นสารชนิดเดียวกับที่เวลาภรรยาหลวงกระตุ้นสารสิ่งนี้ให้กับสามีค่ะแล้วทำให้สามีที่ไปมีเมียน้อยมีกิ๊กมีชู้ไม่อยากที่จะหย่าร้างกับภรรยาหลวงทำให้คงไว้ซึ่งสถานะเราสามคนอย่างเช่นวันนี้คุณมีแฟนและแฟนของคุณยังติดต่อคนเก่าอยู่ยังมีการพูดคุยหรือบางทีก็เผลอไปปรับทุกข์ค่ะเอาเรื่องของเราไประบายให้คนเก่าฟังเนื่องจากว่าคนคนนั้นนะแฟนเก่าของเขาเนี่ยเคยกระตุ้นสารแห่งความผูกพันซึ่งสารเนี้ยครูอ้อใช้สอนลูกศิษย์นะคะที่เป็นภรรยาหลวงมีปัญหาสามีมีกิ๊กมีเล็กมีน้อยมีมือที่สามเข้ามาเนี่ยทำให้คนปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะดึงใจคนของเราเนี่ยกลับมาได้เพราะสารตัวนี้มีอำนาจสูงกว่าสารโดพามีนซึ่งสารโดพามีนคือสารแห่งความหลงไหลตื่นเต้นซึ่งมีระยะเวลาชั่วคราวค่ะในการทำให้เกิดสารตัวนี้เมื่อสารโดพามีนเนี่ยหมดไปค่ะซึ่งมันมีระยะเวลาชั่วคราวจะทำให้ความโหยหาความตื่นเต้นเนี่ยหมดลงไป เหมือนกับที่วันนี้คุณคบหาเขาค่ะมาได้สัก2ปี4ปี5ปีแล้วเขาไม่เหมือนเดิมกับคุณซ้ำร้ายค่ะเขาเอาเวลาที่พูดคุยคบหาต่างๆหรือว่าสิ่งที่เขาทุกข์ใจอะไรต่างๆเนี่ยไปเล่าให้แฟนเก่าเขาฟังเนื่องจากว่าคนเก่าเนี่ยแหละค่ะไปกระตุ้นสารตัวนี้ขึ้นมาได้สารตัวนี้เป็นสารแห่งความผูกพันที่ทำให้เวลาจะทำอะไรต่อให้แต่งงานกับเขาไปแล้วแฟนคนปัจจุบันของเราอ่ะก็ยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ดีทำให้เกิดการโหยหาความคิดถึงอะไรอาวรณ์เหมือนอยากจะกลับไปมีอะไรก็อยากเล่าแล้วก็อยากคุยกับแฟนเก่าเรื่อยๆแน่นอนค่ะวันนี้เราไม่รู้ค่ะว่าสารตัวนี้จะสามารถกระตุ้นได้อย่างไรจะสามารถทำยังไงให้เกิดความโหยหาแบบนี้เหมือนกับที่เขาไปคุยกับแฟนเก่าสิ่งนี้มีอย่างเดียวค่ะแค่คุณรู้หรือไม่รู้เพราะถ้าคุณรู้แน่นอนค่ะเขาก็จะวิ่งกลับมาโฟกัสที่คุณนะคะแล้วก็กลับมารักคุณยิ่งกว่าการที่เขาไปเสพติดแฟนเก่าอีกค่ะวันนี้ถ้าเกิดใครเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะคะลองนำเทคนิคสั้นๆง่ายๆแบบนี้ไปปรับใช้นั่นก็คือการที่คุณเป็นฝ่ายรับฟังค่ะแค่คุณรับฟังมากขึ้นนะคะก็จะทำให้เขา มีใจแล้วก็เปิดใจให้กับคุณมากขึ้นค่ะแน่นอนสารตัวนี้นะคะมันจะเกิดขึ้นได้จากการที่บางทีเนี่ยเขาต้องเลิกจากแฟนเก่าไปแล้วมาคบกับคนใหม่ถึงเพิ่งจะรู้สึกตัวว่าเขามีความผูกพันมีความถูกมัดใจฝังความรู้สึกด้านดีลงไปในจิตใต้สำนึกตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัวค่ะแต่มันเกิดจากการที่ยังโหยหาสิ่งนี้แล้วสิ่งนี้มันจะยังไม่หายไปจนกว่าคุณจะสามารถกระตุ้นความรู้สึกนี้ทดแทนได้ครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนนะคะ